สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับพิมพิมพ์และ DJI Phantom Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้พิมพ์ได้รับคำถามมาจากทางแฟนเพจค่ะ เกี่ยวกับทำไมถ่ายวิดีโอแล้วไฟล์วิดีโอกระตุกบางท่านส่งวิดีโอมาให้พิมพ์ก็ช่วยเช็คนะคะ แล้วก็ทำไมถึงมีปัญหาในการนำไฟล์วิดีโอออกจากการ์ด ก็เป็นต้นฉบับก็ยังกระตุกอยู่อีกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมาแนะนำเกี่ยวกับการเลือกการ์ดที่ถูกต้องเพื่อใช้งานกับ Drone ของเรา เนื่องจากว่าต้องทำความเข้าใจก่อน Drone ของเราสามารถทำได้ทั้งการถ่ายภาพนิ่งและก็ถ่ายวิดีโอ Drone หลายรุ่นในปัจจุบันของเราก็สามารถถ่ายได้ถึง โฟร์ เค ค่ะ ซึ่งบางตัวถ่ายได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการใช้งานนะคะก็คือการ์ดหรือหน่วยความจำของเขานั่นเองค่ะ หากเราใช้การ์ดซึ่งมีเรียกว่าคลาสสูง เราก็สามารถทำการ read หรือ write ได้เสถียรนะคะสำคัญที่สุดสำหรับการใช้งาน Drone พิมพ์ขอแนะนำให้ดูการ write หรือว่าการใช้งานในการเขียนไฟล์ลงไปสู่การ์ดเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ถ้าเกิดค่า write น้อย หรือว่าประสิทธิภาพในการ write น้อยนะคะ ก็มีปัญหาทำให้ไฟล์วิดีโอที่ได้กระตุกได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูก่อนว่าการ์ดที่ถูกต้องในการใช้งานกับ Drone คือการ์ดประเภทไหนนะคะ อันนี้การ์ดทั้งหมดที่พิมพ์รวบรวมมาที่มีในบ้านว่าง่ายๆอย่างนั้น จริงๆการ์ดที่มีเนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้จะเป็น SD card ซึ่ง SD card สามารถใช้งานได้กับกล้องนะคะ พวกกล้อง mirrorless หรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็ส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นการ์ดแบบนี้ จริงๆมันจะมีการ์ดขนาดใหญ่กว่านี้ด้วย แล้วก็เป็นหน่วยความจำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการ์ดที่ใช้งานกับ Drone พิมพ์ขอให้โฟกัสกับการ์ดที่เป็น Micro SD card ตรงนี้ค่ะ ที่เอามาให้ดูตรงนี้เขาเรียกว่า Micro SD Card เพราะฉะนั้นอย่าซื้อผิดนะคะ มีลูกค้าเคยซื้อผิด แล้วก็มาปรึกษาในการซื้อผิด ถ้าเกิดไปซื้อหรือเพิ่งซื้อนะวันนั้น บางร้านอาจจะทำคืนได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยน ถ้ายังไม่ได้แกะ แต่ถ้าเกิดเลยวันแล้ว ส่วนใหญ่ช็อปเขาจะไม่ให้เปลี่ยนนะคะ โอเค มาดูณตรงนี้ค่ะ การ์ดตรงนี้เป็น Micro SD Card ซึ่งสามารถใช้งานกับ Drone หรือเสียบเข้ากับสล็อตของ Drone ได้ หลายๆรุ่นนะคะ สามารถใช้งานได้หลายๆยี่ห้อ แต่ส่วนใหญ่พิมพ์จะมีเป็น SD card อีกยี่ห้อหนึ่งที่มีก็คือ Samsung ซึ่งสามารถใช้งานได้เหมือนกัน เวลาเราซื้อ Micro SD Card ก็จะมีสล็อตมาให้ลักษณะแบบนี้ด้วย เพื่อใช้งานเสียบเข้ากับตัวด้านหลังหรือว่าสล็อตของคอมพิวเตอร์ในการดึงข้อมูลแล้วก็ถ่ายข้อมูลออกใส่ในฮาร์ดดิสก์นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นสล็อตของเขานะคะ ส่วนการ์ดของเราวิธีการดูการ์ดค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดพิมพ์แนะนำแบบง่ายๆในแฟนเพจ พิมพ์จะแนะนำง่ายๆเลยว่าให้ดูเป็น ยู สาม คลาสสิก ค่า read และ write ของเขาจะค่อนข้างไวค่ะ ถ้าเป็นการ์ด สอง ลักษณะนี้ค่ะ ถ้าเป็น Extreme กับ Extreme Pro สองคลาสนี้ค่า read และ write ของเขาจะไวค่ะ สังเกตดูตรง speed นะคะ สำคัญสุดเลยคำว่า speed ที่เป็นกรอบขาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้เอารูปมาให้ดูเป็นข้อสังเกตนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะมั่นใจเลยว่าสามารถใช้งานได้จริงๆ แล้วก็ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมไม่กระตุก มีปัญหาไม่มีปัญหาใดๆ ต้องเป็นตัว Extreme Pro ด้านขวามือนะคะ Extreme Pro ด้านขวามือเป็นการ์ดที่ตอบโจทย์ในการถ่ายวิดีโอมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถ้าเกิดเราไม่ได้สังเกตดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ สมมุติถ้าเกิดเราได้การ์ดมาหรือว่าเพื่อนให้มา ถ้าเราจะใช้งานตัว Extreme Pro ค่ะ ตรงตัว U เนี่ยค่ะ เขาจะเขียนเป็น ยู สาม เห็นไหมคะ อันนี้สามารถใช้งานได้กับไฟล์ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมค่ะ ตรงนี้เหมือนกัน ตัว V เนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ตัวนี้ทำให้เราดูค่าได้ว่าสามารถใช้งานกับไฟล์วิดีโอได้นะคะ นี่ค่ะ วี สามสิบ ถ้าเป็นลักษณะ ยู หนึ่ง ตัว U จะเขียนเลขหนึ่งนะคะ สำหรับตัวนี้ถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิด โฟร์ เค กระตุกก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ การ์ดแต่ละตัวเขาจะมีคุณลักษณะในการ read และ write ต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกการ์ดก็มีส่วนสำคัญในการใช้งานค่ะ นี่ Extreme ธรรมดาก็เป็น ยู สาม สามารถใช้งานได้เหมือนกัน อันนี้เป็นการ์ดณปัจจุบันนะคะ อนาคตอาจจะมีเหมือนสองตัวนี้มาก็ได้ที่เป็นลักษณะ read และ write ไวยิ่งขึ้น อันนี้ยังเป็นการ์ดที่เป็นปัจจุบันอยู่ จะบอกนิดนึงเลยค่ะ ถ้าเกิดไม่ทราบจริงๆว่าการ์ดตัวไหนที่ support กับ Drone ของเราในเว็บไซต์ของ ดี เจ ไอ ค่ะ เขามี recommend อยู่ สามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปชมได้ recommend card นี่ค่ะ สังเกตดูเลย ยู เอช เอส Speed Class สาม นะคะ อย่างแรก แล้วก็เขาจะบอกถึงยี่ห้อของการ์ด แล้วก็คลาสของการ์ดให้เลย มีหมดเลย สามสิบสอง กิก นี่ วี สามสิบ เป็นตัวที่พิมพ์มี ยี่ห้อของการ์ด recommend ให้เช่นกันในเว็บไซต์ของ ดี เจ ไอ ค่ะ เพราะฉะนั้นไปเช็คดูในการ support การ์ดก่อนก็ได้ ส่วนใหญ่ในการถ่ายภาพไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แต่ว่าการถ่ายวิดีโอลักษณะที่เป็น โฟร์ เค เนี่ย ต้องดูการ์ดที่เขา support นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่หาข้อมูลมาให้ ถ้าใครสนใจข้อมูลเกี่ยวกับการ์ดนะคะ แล้วก็หน่วยความจำเว็บไซต์นี้เลยค่ะ เอส ดี card dot org ค่ะ เขาจะมีการบอกถึงค่าของ เดี๋ยวนะ พิมพ์นี้ให้ เขาจะมีการบอกของถึงค่าของมาตรฐาน และก็ความหมายของสัญลักษณ์นะคะ ในการใช้งาน เอส ดี card หรือว่าที่เขียนอยู่ในบน เอส ดี card ค่ะ ว่าเขา support อะไรบ้าง ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ อย่างที่พิมพ์บอกค่ะ วี สามสิบ สามารถ read และ write ค่า โฟร์ เค ของวิดีโอได้นะคะ support ยิ่งขึ้น ไฟล์อนาคต แปด เค ก็จะมีไปอีกในอนาคตค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยตามข้อมูลเกี่ยวกับการที่ support เพื่อเป็นการสนับสนุนอุปกรณ์แล้วก็ accessory ที่มีเข้ามานั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับการแนะนำ เอส ดี อ่า MICRO SD Card หรือหน่วยความจำที่สามารถใช้งานกับ Drone ได้ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่เริ่มต้นใช้งาน Drone แล้วก็เลือกหน่วยความจำไม่ถูกหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ มาสั้นๆนะคะ แล้วก็พบกันอีกครั้งในศุกร์หน้าค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจ Drone นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ของ ดี เจ ไอ สามารถเช็คสต็อกแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้ทางแฟนเพจหรือ ไอ บี ทางแฟนเพจนี้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดสะดวก ไลน์ค่ะ at Phantom Thailand เป็น ไลน์ Official นะคะ หน้าสาขาของเราเปิดบริการทั้งห้าสาขา ยินดีให้บริการค่ะ สำหรับวันนี้พิมพิมพ์และ Phantom Thailand ต้องขอลาไปก่อน พบกันอีกครั้งในวันศุกร์หน้า ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ